สวัสดีครับ ชาว Socialcam นะฮะ วันนี้ดิวแพ็กแมนก็ จะมาถ่ายอะไรไปเรื่อยๆให้ดูครับ ช่วงว่างเฮี้ยๆ Socialcam นะฮะ ก็อย่างที่เห็นครับตรงหน้าคุณก็คือ Samsung Galaxy Y Duo นะฮะ ก็แบบว่า นั่งนั่งเล่นคอมอยู่ แม่ก็เอามือถือมาให้แล้วก็บอกว่าอ่ะดิว เนี่ย ป้าให้เห็นแกว่าเออแกใช้มือถือกากๆป้าก็เลยให้มาเขาไม่ใช้เพราะเขามือถือเขาเยอะส่วนที่เขาใช้เยอะๆก็ขาวดำเขาอะไรก็ไม่รู้แล้วเขาก็ให้มาก็เอาเหรอเออเออก็ลองใช้ดูก็ นี่ก็เปลี่ยนทรงเปลี่ยนซิมเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วก็เออก็ก็ก็ใช้ได้อยู่ เออ ก็ไป search เน็ตอะนะก็ได้อะไรมาเยอะกับ Samsung Galaxy Y Duo เวลาก็ใช้ได้ ก็แบบว่ากล้อง กล้องมันก็ ก็ยังไงอะ ก็ไม่ได้แย่เกินไปอะ <laughs> นะ เอาเหอะ เอาเหอะ นะครับผม ก็เพิ่งไปศึกษารายละเอียดมาคร่าวๆว่า ไอ้รุ่นนี้เนี่ย มันก็แบบว่ากล้องดิจิทัล กล้องมันก็จะประมาณ สามจุดหนึ่งห้า ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีบลูทงบลูทูธ มีบลูทูธ มี Wi-Fi จี พี เอส เออ ก็ ก็ ก็ใช้ได้อยู่ ก็ใช้ได้สองซิมนะฮะ อันนี้ ถ้าไป search เน็ตเมื่อกี้นี้ก็จะประมาณ สี่พัน กว่าบาท <laughs> แล้วก็มี memory สองจิก มี จี เอส เอ็ม นู่นนี่นั่น หน้าจอแสดงผล อะไรก็ว่าไป เออ มีรับโหมด Smile Shot และ Panorama นะฮะ ก็มี เอ็ม พี สาม มีอะไร แล้วตอนนี้หูฟัง ผมก็ได้มีเพลงฟังกับชาวบ้านเขาแล้ว โอ้โห เหงาหูมานานนะปี แม่ มันช่างดีอะไรอย่างนี้ โอ้โห ก็ มีที่ชงที่ชาร์จอะไรก็ถามเขาว่า เออ ให้มือถือมาเนี่ย แล้วกล่องมันอยู่ไหน กล่องเวลาเราซื้อมาแรกๆใช่ไหมมันก็มีกล่องให้ เขาก็บอกว่ากล่องอยู่ที่บ้านไม่ได้เอามา คือบ้านเขาก็บ้านที่อยู่ตรงนี้ก็คือ เขามีบ้านของเขาอยู่แล้ว เขาจะใส่อาศัยที่บ้านของเขา แล้วทีนี้เขาก็ไม่ได้เอากล่อง ของมันมา มันมีหูฟัง มันมีที่ชาร์จ มันมี ยู เอส บี แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าที่นี่ก็ มีหูรูที่คล้ายๆกัน ถมเถ ไม่เป็นไรครับ ไม่มีปัญหา ก็ โอเค ก็แม่ก็ถามว่าเป็นยังไงดิวใช้ได้ไหมเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยนะ กล้องนี้ต้อง สามจุดห้า ล้านใช่นะ ไอเราก็อยากได้แบบ Full เอช ดี ไง แปด ล้านเงี้ย โอ้โห ก็เออเอาเหอะ ไม่ได้คิดมากอะไร แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นอะไรกับมันเยอะ เออ ก็ดูๆไปว่าเออมันใช้อะไรได้บ้าง ก็มีลงมีรูป เดี๋ยวก็ไปโหลดแอป Facebook มาใส่ โหลดคาเมลงคาเมล่าอะไรเงี้ย <laughs> เออเขาฮิตอะไรกันก็โหลดโหลดมา ก็ Android อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่น สองจุดสามจุดหก เออ นะ ถ้าเดาไม่ผิด Android เวอร์ชันนี้ อ่ะ ไม่ต้องไปคิดมาก ไหนวะ สองจุดสามจุดหก <laughs> เอ้ย หาไม่เจอ ระบบ Android อยู่ไหนวะ นี่ไง สองจุดสามจุดหก เออ เนาะ ก็โอเค ก็ใช้ได้ เมื่อกี้ก็ลองเอาวิดีโอ ลองมันถ่ายรูป แล้วก็ลองถ่ายวิดีโอดูก็แบบว่ามันก็ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะ ก็เออ ถือว่าระดับระดับโอเค แต่ว่ากล้องอันนี้มันก็จะดูมืดๆนิดนึง เวลาถ้าเราจะถ่ายอะไรต่อมีอะไรเงี้ย อ๋อ กดผิด กดผิด เนี่ย เออ มันจะดู เดี๋ยวปิดแฟลชก่อน ปิดแฟลช เอ้ย เออ มันก็โอเค มันก็ไม่ได้อะไรมากมาย ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่ง ก็โอเค ไม่เป็นไรฮะ เออ ยังไงก็ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย ชุบชุบ